มี ข่าวด่วนเข้ามา จากทนายบอสทนายเลิงฤทธิ์ ได้ส่งคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ท่านจำคดีของ เอสแบกน้ำหนักอยู่ที่ห้วยหลวงได้บ่ครับ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง มื้อนี้ได้รับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์อย่างเป็นทางการมาแล้วครับ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 วันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ความอาญา พนักงานอัยการคดีศาลแขวงอุดรธานีโจทก์ นายเอสผมใส่คำว่า S นะครับชื่อเล่นแล้วกันบ่เอาชื่อจริง หรืออภิชาติ ความผิดต่อพระราชบัญญัติทางหลวง โจทก์อุทธรณ์คำพิพากษา คดีนี้นะครับ ตำรวจทางหลวง เป็นคนจับ ลองย้อนไปเบิ่งคลิปเดี๋ยวมืออื่นผมจะเอาคลิปเต็ม ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็จะอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ประกอบมื้อนี้เอา เป็นน้ำจิ้มซะก่อน เดี๋ยวบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาเบิ่งรายการอาจจะจำบ่ได้ โจทก์ฟ้องและแก้ไขฟ้องว่าเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 เวลากลางคืนก่อนเที่ยง จำเลยขับรถยนต์บรรทุกพ่วงตัวรถลากจูง หมายเลขทะเบียน จุดจุดจุดอุดรธานีมี3เพลา6ล้อยาง10เส้น ชนิดเพลาท้ายเพลาที่2และเพลาที่3เป็นเพลาคู่ ใช้ยางคู่และตัวรถพ่วง หมายเลขทะเบียนจุดจุดจุดอุดรธานีมี3เพลา6ล้อยาง12เส้น ชนิดเพลาหน้าใช้ยางคู่เพลาท้ายเพลาที่2และเพลาที่3เป็นเพลาคู่ใช้ยางคู่บรรทุกหินคลุก มีน้ำหนักยานพาหนะรวมบรรทุกน้ำหนัก 101,130 กิโลกรัม ซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนด 50,630 กิโลกรัม แล่นไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 210 กิโลเมตรที่ 13 เหตุเกิดที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองอุดรธานี เจ้าพนักงานจับจำเลยได้พร้อมยึดรถบรรทุกดังกล่าวเป็นของกลาง ขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติทางหลวงพ.ศ. 2535 มาตรา 4 มาตรา 61 มาตรา 73 วรรค 2 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 ริบรถบรรทุกของกลาง จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิจารณาพิพากษายกฟ้องและให้ยกคำขอริบของกลาง ที่ถูกไม่ ต้องมีและให้ยกคำขอริบของกลางวงเล็บ โจทก์อุทธรณ์ โดยรองอธิบดีอัยการภาค 4รักษาการในตำแหน่งอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงภาค 4ซึ่งอัยการสูงสุดได้มอบหมายรับรองให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลอุทธรณ์ภาค 4ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้ว ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุติได้ว่าเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2565 เวลาประมาณ 22 นาฬิกา จำเลยขับรถยนต์บรรทุกพ่วงหมายเลขทะเบียนจุดๆอุดรธานีมีตัวรถพ่วง หมายเลขทะเบียนจุดๆอุดรธานีบรรทุกหินคลุก แล่นไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 210 กิโลเมตรที่ 13 ตำบลโคกสะอาด อำเภอเมืองอุดรธานี ร้อยตำรวจตรีวัชรินทร์ และ10ตำรวจเอกธนวัฒน์ เจ้าพนักงานตำรวจ สถานีตำรวจทางหลวงเรียกให้จำเลยหยุดรถเพื่อตรวจสอบ จำเลยหยุดรถแล้วแจ้ง ร้อยตำรวจตรีวัชรินทร์ว่าจำเลยบรรทุกหินที่ได้รับมาจากโรงโม่ จุดอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยโดยจำเลยได้รับใบส่งของเอกสารหมายจ8แผ่นที่2มาจากโรงโม่หิน พร้อมกับมอบเอกสารดังกล่าวซึ่งระบุว่ามีน้ำหนักรวม 101,130 กิโลกรัมให้แก่เจ้าพนักงานตำรวจทั้งสอง เจ้าพนักงานตำรวจทั้งสองเห็นว่ารถ บรรทุกดังกล่าวมีน้ำหนักรวมบรรทุกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จึงจับกุมจำเลย พร้อมยึดรถบรรทุกดังกล่าวเป็นของกลาง นำส่งพนักงานสอบสวนตามบันทึกการจับกุมและบัญชีทรัพย์ของกลางคดีอาญาเอกสารหมายจ8แผ่นที่1และจ9ชั้นสอบสวนจำเลยให้การปฏิเสธตามบันทึกทำให้การ คำให้การของผู้ต้องหาเอกสารหมายจ10คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่า ตามอุทธรณ์ของโจทก์ว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ โดยโจทก์มีร้อยตำรวจตรีวัชรินทร์ และ10ตำรวจเอกธนวัฒน์ เจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจทางหลวงเป็นประจักษ์พยานซึ่งพยานทั้งสองต่างเบิกความว่า พยานทั้งสองพิจารณาดูตามใบส่งของเอกสารหมายจ8แผ่นที่2ซึ่งระบุ มีน้ำหนักรวม 1,130 กิโลกรัมแล้วเห็นว่า รถบรรทุกของกลางมีน้ำหนักรวม น้ำหนักบรรทุกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แต่เอกสารดังกล่าว เป็นเพียงใบส่งของ แม้จะมีการระบุจำนวนน้ำหนักรถยนต์บรรทุกของกลางรวมน้ำหนักบรรทุกมา พร้อมกับมีลายมือชื่อลงไว้ในช่องพนักงานช่าง ด้วยก็ตาม แต่โจทก์ก็ไม่ได้นำสืบให้เห็นว่า พนักงานช่างดังกล่าวเป็นผู้ใด และได้ช่างโดยวิธีการและเครื่องมืออุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน หรือไม่ อย่างไร จำนวนน้ำหนักรถยนต์บรรทุกของกลาง น้ำหนักบรรทุกที่ระบุมาในเอกสารดังกล่าว จึงไม่อาจ นำมารับฟังเป็นที่ยุติได้ตามนั้น สำหรับ ในส่วนที่ร้อยตำรวจตรีวัชรินทร์เบิกความว่า จากการตรวจตาสินค้าด้วยตาเปล่า จากประสบการณ์ของพยานพบว่า รถบรรทุกที่มีเหล็กกั้นสูงและมีหินบรรทุกจนเต็ม ความจุน่าจะมีน้ำหนักมากกว่า100 ตันนั้น เป็นเพียงการสันนิษฐานคาดเดาเอาเองของพยาน ไม่อาจรับฟังได้ ส่วนพันตำรวจโทสิริชัย เป็นเพียงพนักงานสอบสวน ไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ จึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟังได้ นอกจากนี้ โจทก์ไม่มีพยานหลักฐานอื่นใด ที่จะใช้ยืนยันได้ถนัดชัดเจนว่า รถยนต์บรรทุกของกลางที่จำเลยจับมามีน้ำหนักรวมน้ำหนักบรรทุกเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พยานหลักฐานของโจทก์ที่นำสืบมาจึงยังมีความสงสัยตามสมควร จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 227 วรรค 2ส่วนรถยนต์บรรทุกของกลางเมื่อข้อเท็จจริง ฟังไม่ได้ว่าจำเลยกระทำความผิด รถยนต์บรรทุกของกลางจึงไม่ใช่ทรัพย์สินซึ่งได้ใช้ในการกระทำความผิด จึงไม่อาจริบได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 วงเล็บ 1 ที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องมานั้น ศาลอุทธรณ์ เห็นพ้องด้วย พิพากษา อุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน นวะเรื่องนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดง ของทนายบอส ทนายความ อีกคนหนึ่ง ที่ยื่นมือเขามาซอยเหลือสมาคมนักรบด่านเถื่อน และก็นักรบด่านเถื่อน โดยบ่คิดค่า ตอบแทนแต่อย่างใดต้องขอบคุณมากครับ นอกจากคดีนี้แล้วยังมีคดีรถ ที่ถูกยึดและก็ถูกฟ้องส่วนต่าง ที่ผมได้ขอความช่วยเหลือจากทนายบอสหรือทนายพลึกซึ่งเป็นผู้ซอยของทนายบอสอีกที่หนึ่ง สองคดีเป็นที่ประจักษ์พยานเห็นแล้วว่า รถที่ถูกไฟแนนซ์ยึดและก็ต่อมาถูกไฟแนนซ์ฟ้องส่วนต่าง 480,000 ทนายบอสส่งทนายพลึกมาซึ่งเป็นทนายความในสังกัด เนื่องจากทนายบอส ติดคดีอยู่ทาง จังหวัดเพชรบุรีอยู่ที่หัวหินตอนนั้น ปรากฏว่า บ่ได้ยื่นคำให้การขาดนัดยื่นคำให้การ แต่ว่าก็ ซักค้าน คณะสืบพยานคือปฏิเสธ สรุปสุดท้าย 480,000 ศาลพิพากษาเหลือ 89,000 ถ้าบ่ไปศาลล่ะครับ 480,000 เต็มๆอาจจะ 480,000 เต็มๆบ่รวมดอกเบี้ย ต่อมาคดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทนายบอสก็ส่งทนายพลึกมาอีก มือฉมังคัก รถของสางวิ ไฟแนนซ์ฟ้องส่วนต่างมา 280,000 จำเลยคือ สางวิขาดนัดยื่นคำให้การแต่ว่าไปซัก ค้านอยู่ในระหว่างสืบพยาน ฟ้อง 280,000 ศาลมีคำพิพากษาให้ชดใช้ไฟแนนซ์ 18,000 บาท จาก 280,000 เหลืออยู่ 18,000 บาทนี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงอีก หนึ่ง ค่ายของทนายบอส โดยเฉพาะทนายพลึกที่ผมได้สัมผัสสุดยอดมาก ขอบคุณทนายบอสเป็นอย่างยิ่งนะครับเราจะสู้ไปด้วยกัน คดีของเอส ห้วยหลวงเนี่ย จริงๆบรรทุกเกินมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะ แต่ว่าด้วยความผิดพลาด ประการใดระหว่างเจ้าของสติกเกอร์ เฮ็ดให้ มีการแจ้งไปยัง พวกรับเคลียร์ทั้งหลาย ต่อมาก็เกิดการจับกลุ่ม เขามาหาผม ผมแนะนำให้ทนายบอสสุดท้ายปฏิเสธตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน ปฏิเสธด้วยการ ต่อสู้คดี สรุปสุดท้ายศาลชั้นต้นยกศาลอุทธรณ์ยก สุดยอดมากขอบคุณครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาคลิปเนี่ยมา ของ S ที่ไป เริ่มต้นกระบวนการที่ได้มาลองผมและผมกันได้สัมภาษณ์ไว้นะครับ